Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะพบกับบูมกับวงนะคะใน
Welcome to P P Channel
recap เพลงวง Only
วง Only ของ วี เค แอล นะครับ
สำหรับบูมอะบูมคิดว่าเขาอะไม่เคย rap เหมือนกันเกือบจะทุกเพลงอะ
หมายถึงเนื้อหา
อ่ะเนื้อหาด้วยแล้วก็
สัดส่วน
สัดส่วนแล้วก็ beat เดี๋ยว beat แตกเดี๋ยวและเงียบเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออมันดูเยอะไปหมดเลยลูกเล่นอะไรเยอะแยะแพรวพราวแพรวพราว
ลูกเล่นเออ ถูกถูก
เราฟังเพลง วี เค แอล ทุกเพลงเลยนะที่เขาออกมาเราฟังทุกเพลงแต่ว่าบางเพลงเราก็ไม่ได้เอามาทำอ่ะเนาะก็ชอบทุกเพลงแล้วเขาก็เขาก็
อืม อืม
rap แบบ pure ๆของเขาอย่างเงี้ยทุกเพลงเลยหลังจากฟังเพลงนี้เรารู้สึกว่า วี เค แอล เนี่ยมั่นคงในสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะมีจุดยืนมากแบบชัดเจนมากกับสิ่งที่ทำมันเป็นตัวเขามากๆแล้วทุกเพลงอ่ะเขาก็จะ rap อย่างเงี้ย rap แบบ pure ๆบางครั้งมันฟังยากมากเพราะว่าภาษาที่เขาใช้ด้วยมันมีทั้งอีสานไทยอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วเขาร้องเร็วเร็วอย่างเงี้ยตลอดแล้วเขาไม่สนว่าเฮียเพลงจะขายได้ไม่ได้เว้ยกูจะ
อืม อืม
rap แบบนี้กูชอบแบบนี้เรารู้สึกว่า วี เค แอล นี่คือ rapper ที่แบบโคตร pure pure สัสๆแบบความคิดกูแบบนี้กูจะพูดแบบนี้กูจะใช้ภาษาแบบนี้กูจะใช้คำแบบนี้สัดส่วนแบบนี้ rap แบบนี้คือพอด้วยความที่เขาเป็นตัวเองมากๆมันก็เลยอาจจะมีหลายคนที่แบบว่าไม่ได้เป็นแบบเขาไม่ได้ชอบแบบเขาอาจจะเป็นส่วนน้อยที่ชอบยอดวิวอาจจะไม่ได้พุ่งมากนะแต่ว่าสำหรับเราเราว่าเขาแม่งเบอร์ต้นๆในเรื่องของการ
ยังไง อ่า
rap อะ
คือสไตล์เขาแปลกไง
สไตล์เขาคือเขาเลยสไตล์แบบ วี เค แอล อะ
ใช่มาเรามาดู hook กันเลยนะคะจริงๆ เอ็ม วี เขาก็ถ่ายกับกลุ่มแก๊งๆเพื่อนเขาอย่างเงี้ยเนาะเหมือนจะเป็นสถานที่เดียวกับ Murderer ปะเดินออกมาจากกรอบแม้นามสกุลเริ่มวงก็วงคำเหลากูไม่อยู่ในวงวงพวกมึงวงวงวงหายไปทีละคนวงกลมที่เป็นเหมือนกรอบแหละคือคนอื่นจะบอกกรอบสี่เหลี่ยมแต่ของเขาคือกรอบวงกลม
ก็คือต่อให้เขานามสกุลเขาเริ่มต้นด้วยวงแต่เขาไม่อยู่ในวงกูกูอยู่ของกูกูไม่ไปอยู่ในกลุ่มในวงอะไรของใครเห็นในพวกที่แบบรวมกลุ่มกันเป็นวงเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรเงี้ยพวกมึงก็แป๊บเดียวมันก็หายไปทำตามๆกันแล้วก็หายไป
อ่า เล่นนอกกรอบไม่ได้เหมือนพวกในบอร์ด
บอร์ดกระดานอ่ะไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นๆเขาในองค์กรธุรกิจอะไรเงี้ยบอร์ดก็คือพวกแบบผู้บริหารที่มีชื่ออยู่บนบอร์ดอันนี้ก็คือน่าจะหมายถึงเหล่า
อืม
rapper ทั้งหลายทั่วๆไปที่อยู่ในบอร์ดอยู่ในวงการอะไรเงี้ยแหละแต่กูไม่เหมือนคนอื่นกูเล่นนอกกรอบ
ดูไม่ออกกูอยู่นอกวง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 โอลี่
คือวงเดียวที่เขาจะอยู่คือวงที่เป็นนามสกุลของเขา
ใช่ Run out money วง Head Daily
ก็คือหาเงินทุกวันทำทุกวัน Head Daily
วงวงวงโอลี่ Out Industry วง Keep Going
Out Industry คือไม่ใช่อุตสาหกรรมอย่างนี้ว่าแค่วง only แค่แบบกูทำเพื่อเพื่อวงเพื่อตระกูลเขากูวงวงพวกไม่เอาวงวงวง enemy วงคำเหลาเหลาคมแทงแม่งก็เหมือนกับเขาว่าเจ๋งอะวงคำเหลาเนี่ยมีของมีคมอะคนที่ไม่เอาวงคือศัตรูของวงเพราะงั้นพวกกูวงคำเหลาก็เลยเหลาคมไปแทงแม่ง
ต่อนะคะอัดทุกวันกูไม่นับมันสินค้ามีทุกอาทิตย์ปล่อยห่างปล่อยชิดถูก
ทำทุกวันอะทำแบบไม่เคยนับอะว่าทำไปเท่าไหร่แล้วจะปล่อยห่างปล่อยชิดเนี่ยก็คือแล้วแต่กูอะแต่กูมีของอยู่ตลอดเพราะว่ากูผลิตมันทุกวันสินค้ามีทุกอาทิตย์
ชอบความปล่อยห่างปล่อยชิดอะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ปล่อยทุกวันแต่ถ้าช่วงไหนเขาปล่อยเขาก็จะปล่อยทีแต่สักพักเขาก็จะห่างเป็นอาทิตย์บ้างสองอาทิตย์บ้างอย่างเงี้ยเออ
แล้วแต่กูอะแล้วแต่กูของมีอยู่แล้วแต่กูจะปล่อยเมื่อไหร่
ลองแล้วไม่เกี่ยวกับวิวสักนิดได้หลักแสนหลักล้านเหมือนกันชิดเอ้ยแต่มันก็จริงนะมันไม่เกี่ยวกับวิวถูกป่ะถ้าความเป็นตัวเองวง Only กูได้เงินไม่เสียดายความเป็นตัวเอง
คือเอาจริงนะตอนที่เราฟังเนี่ยเราจับใจความไม่ค่อยได้หรอกนะแต่มันก็จะ บางคำที่เข้าหูแล้วเรารู้สึกว่าเออเขาแม่งเขาไม่สนอย่างอื่นเขาแค่อยากทำในสิ่งที่เขาอยากทำจริง
เข้าหู ใช่ มึงเสียตัวให้เกมเอาเฟมสุดท้ายอยากเป็นตัวเอง
ๆยอมแบบตามกระแสยอมทำตามเทรนเกมก็คือวงการเนี้ยคือเข้ามาอยู่ใน
อ่า
rap game แล้วก็ทำตามคนอื่นไปทำตามเกมเขาชอบ rap รัวๆกูก็ rap รัวๆเขา rap แบบร้องแบบ อาร์ แอนด์ บี กูก็เอาบ้างอะคือเหมือนก็ตามเกมไปแล้วก็เพื่อที่จะให้มี fame fame คือชื่อเสียงทำเพื่อแค่ชื่อเสียงสุดท้ายเสือกบอกว่าเป็นตัวเองก็ไม่ใช่แล้วปะ
ไอสัตว์โลกมายาลวงไม่ชัดเจนไม่ไหวกระเด็นต้องรับได้ทุกประเด็นไม่อยู่ในวงการอยู่วงการนามสกุลเขา
คือวงแรกคือวงการวงที่สองเนี่ยคือวงคำเหลาที่เขาบอกว่าโลกมายาลวงไม่ชัดเจนไม่ไหวกระเด็นต้องรับได้ทุกประเด็นคือใครที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยวงการอะไรก็แล้วแต่มันก็คือหลอกลวงถ้าเกิดว่าทนไม่ไหวสู้ไม่ไหวมันก็กระเด็นมันก็ต้องออกไปเพราะงั้นถ้าจะอยู่ได้ก็ต้องรับให้ได้ทุกประเด็นรับได้ทุกอย่างทุกข่าวทุกเรื่อง
กูรางเดียวไม่สองรางกูมีทางชัดเจนเงี้ยแหละ
เออ
กูทางเดียวทางการถ้าเลียต้องใส่แว่นปะสันดานอันนี้ไม่รู้ไม่รู้จริง
ทำไมวะไม่รู้มาช่วยกันเดานะครับทุกคนหรือถ้าใครรู้ก็บอกมาเลย
ๆวงประจำการแหย่วงลุกลามวงเขาเนี่ยเป็นวงประจำการอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็ไปแหย่วงที่ลุกลามเขาอะอะไรอย่างงี้โดนประนามจนชินชาคือเขาโดนหนักมากจริงนะกากบาทพวกที่กดกูหนักผลงานกูได้ไม่หันกลับไม่สวนกูดับไม่จับต้องตัดรำคาญว่ะกระสุนพอไหมนี่มาแค่วงออลลี่
อืม จริงเราชอบเพลง rap แบบนี้นะเข้าใจยากๆอ่ะ
โคตรยากอะโคตรยาก
เข้าใจยากๆต้องตั้งใจฟังต้องมาอ่านเนี้ยคือจริงๆ rap สมัยก่อนอะที่เราฟังอะนะมันก็ค่อนข้างจะเข้าใจยากนิดนึงนะมันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่เหมือนเพลงทั่วๆไปอะ
เข้าใจยาก มาเดี๋ยวทุกคนมาดู verse สองต่อนะคะคือน้ำลายตัวเองครั้งเดียวเพื่อมีห้องอัดทีเดียวห้าหมื่นแลกกระแสอันเนี้ยหมายเนี่ย
เขาน่าจะแบบว่าเคยลั่นวาจาอะไรออกไปแล้วแบบสุดท้ายเขาต้องโอเคกูยอมกลืนน้ำลายเพื่อที่มีห้องอัดเขาอาจจะเคยลั่นว่าแบบว่ากูไม่ใช้เงินเพื่อซื้อสร้างกระแสหรือทำให้ดังขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่เคยครั้งเดียวก็คือครั้งนี้อะไรอย่างงี้ไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเขาหมายถึงอะไรที่ว่าเขากลืนน้ำลายตัวเอง
หรือเปล่า อืม ย้อนดูหน้าเปลี่ยนเป็นแสนเปลี่ยนเป็นวงในกรอบเชี่ยกูได้เพราะคิดนอกกรอบ
คือตอนแรกเขาใช้ห้าหมื่นเพื่อแลกกระแสลองมาย้อนดูไอ้เหี้ยหน้าลงแม่งแสนหนึ่งเลยว่ะไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เงินนี้เอาไปทำอะไรนะถึงแลกกระแสมาได้เปลี่ยนเป็นวงในกรอบไอ้เงินที่ใช้ไปเนี่ยคือมันทำให้เขาอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยหรอ
อ่ะ ก็เพื่ออยู่ในกระแสไงเธอเพราะเขาไม่ได้อยู่ในกระแสไงตอนเนี้ยเขาไม่ทำเพลงกระแสไง
เออ สุดท้ายเขาบอกว่าเชี่ยกูได้เพราะคิดนอกกรอบไม่ใช่ได้เพราะว่าไอ้เงินที่เสียไปเออเออ
เขาได้เพราะเขาคิดนอกกรอบไงพอกับเรื่องแก้หรือเพิ่มให้พูดคิดได้ไม่ใช่คนใบ้กูเขียนกูอัดต้องจบที่กูศิลปะกับธุรกิจแบ่งดูใช่ใช่ศิลปะกับธุรกิจนะคะก็คือศิลปะในการ
เออ อืม
rap ธุรกิจในการ rap มันมีอยู่แล้วนะทุกคนก็ต้องแยกแยะกันให้ถูกกันเนาะกูคนเดียวต้องศิลปะฟูคือเขาศิลปะเต็มไม่ธุรกิจ
อ่า ถ้ากูทำของกูคนเดียวอะยังไงกูใส่ฟูลอยู่แล้วกับศิลปะเขาไม่ได้สนเรื่องธุรกิจ
อยู่ในสายเลือดพร้อมเชือดกูคาดแคล้วมึงคาดเคลื่อนเนี่ยคำเขาอะ
เออเฟียวนะคาดแคล้วง่ายคือกูรอดอะกูไปรอดแต่พวกมึงอะแม่งแบบคาดเคลื่อนอะไม่ตรงอะ
ถูก เพราะเงินรอบข้างเชื่องล้อมทุกด้านสิ่งที่ห้ามทำได้ข้ามซากขนาดเราอ่านเรายังไม่ค่อยเข้าใจความหมายเขาเลยพูดจริงเหมือนกูอยู่ต่อหน้าทางที่ฟังอยู่บ้านเสาหลักไม่แข็งแม่งเริ่มมีแผล เลือกดิเคลียร์กับแขวนแผนกูพลิกแพลงไม่กลมกลืนมาแบบเวนคืนวงวงพวกไม่เอาวงตามกฎในวงกลมวงกินนอกวงมากกว่าวงโอลี่เนี่ยทุกคนเชื่อป่ะตั้งแต่เราอ่านมายังเข้าใจความหมายเขาไม่ชัดเจนเลย
เขาเรียงแบบว่าเขาเข้าใจคนเดียวเพราะว่าเขาเป็นคนแต่งมันออกมาเขาเข้าใจแบบนี้แล้วเขาก็จะพูดแบบนี้จริงๆจุดเริ่มต้นของ rap มันก็คือการที่แบบว่าคนแม่งอยากจะระบายสิ่งที่แม่งอัดอั้นในใจออกมาใช่ไหมแล้วก็มา
อืม
rap กันแบบข้างถนนซึ่งไม่จำเป็นต้องสนเนี่ยว่าคนอื่นแม่งจะฟังกูเข้าใจหรือไม่เข้าใจแม่งกูจะเอาแบบเนี้ยกูจะ spit ออกไปแบบเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นแบบนั้นถึงแม้ผมบางอันผมจะรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจก็ตามแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครรู้ว่าหมายความว่าอะไรก็บอกได้
เขาจะ ใช่ อืม ใช่ เสาหลักไม่แข็งแม่งเริ่มมีแผลความรู้สึกบุ้มก็เหมือนกับแบบว่าเฮ้ยมึงเริ่มไม่แข็งแรงละเริ่มอยู่ไม่ได้ละมึงเลือกนี้มึงจะเคลียร์กับกูหรือมึงจะแขวนนวมไปเลยไม่ต้องแบบมาอยู่ในเกมนี้แล้วจ้าทุกคนโอเคจบไปแล้วนะคะถ้าใครรู้ความหมายอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะคะขอบคุณมากทุกคนที่มาเม้นให้ความหมายตลอดทุกเพลงเวลาที่เราไม่รู้อะไรนะคะมาให้ความรู้กันเนาะมาแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะคะแบบเม้นดีๆนะคะทุกคนไป
บาย